คือเมื่อล้มเหลวแล้วเนี่ยนะฮะล้มเหลวแล้วแล้วประชาชนไม่เชื่อถือศรัทธาเนี่ย ถ้ารักษาการเพียงสักเดือนหนึ่งรัฐรัฐบาลตั้งได้มันก็รอกันได้นะ แต่ว่าแต่ว่า ตอนนี้มันยืดเยื้อยืดเยื้อชัดและอาจจะห้าหกเดือนอาจจะไม่มีใครรู้เท่าไหร่ ถ้าไปห้าหกเดือนเนี่ยเศรษฐกิจตอนนี้ซึ่งเริ่มเสื่อมแล้วเนี่ยนะฮะ มันเสื่อมชัดนะฮะการลงทุนชะลอลงแบบเกือบจะหยุดและ นักนักท่องเที่ยว มาลดลง การลงทุนโครงการใหญ่ หยุดเลยเพราะว่าคนกลัวจะคอร์รัปชันเนี่ยนะฮะอัตราการว่างงานเพิ่มขึ้นแล้วด้วยเนี่ยนะฮะ คือถ้าถ้าในลักษณะอย่างนี้เนี่ยถ้าต้องให้รัฐบาลที่ ที่ทำอะไรก็ทำไม่ได้แก้ปัญหาข้าวก็แก้ไม่ได้ทำอะไรก็ล้มเหลวหมดเนี่ยรักษารักษาการต่อไปเนี่ย ประเทศมันเดินต่อไม่ได้ เศรษฐกิจมัน มันอยู่กับที่ได้ ประเทศเราไม่ล้มหรอก แต่มันไม่ก้าวต่อไป มันก้าวต่อไม่ได้นะฮะการจ้างการว่างงานอาจจะอาจจะเพิ่มขึ้นอีกด้วยซ้ำไป ในลักษณะเช่นนี้มันต้องหาทางออก